โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาต่ออีกรอบนึงเมื่อกี้เทปหมดนะครับ อันนี้เป็นตอนเท่ากับเป็นตอนที่4นะครับตอนที่4เมื่อกี้ผมพูดเรื่อง magneto เรื่อง alternator alternator ก็คือเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า จะเป็นชนิดอะไรนะอีกเรื่องหนึ่งถ้า ขดลวดหมุนหมุนหมุนสร้างสนามแม่เหล็กเขาก็เรียกว่าไดนาโม ถ้าแม่เหล็กซึ่งมีสนามแม่เหล็ก เส้นแรงแม่เหล็กคงที่แล้วแม่เหล็กมันเคลื่อนที่เขาเรียกว่าแมกนีโต นะครับกรณีที่คุณมาเรียนทำกังหันลมเนี่ยจะเป็นชนิดแมกนีโต เป็นกังหันลม เทคโนโลยีที่ ทันสมัยที่สุดณปัจจุบันนี้ก็คือใช้สนามแม่เหล็กคงที่เนี่ยหมุนเลย หมุน direct เลยไม่ต้องมีเฟืองทดไม่ต้องมีอะไรหมุนได้สดๆโดยตรงเลย direct เลยนะครับหมุนเร็ว หมุนช้าๆได้ไฟน้อยหมุน ได้พลังงานน้อยหมุนยิ่งจัดหลอบวัตต์ยิ่งสูงพลังงานยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกังหันลมสมัยใหม่ณปัจจุบันนี้ เป็นกังหันลมชนิดแมกนีโตอย่างที่คุณจะมาเรียนนี้ แต่นี่ผมสอนมา10 กว่าปีแล้วนะ สนามแม่เหล็กก็จะหมุนเวลาเรียงแม่เหล็กก็เรียงบวกลบบวกลบบวกลบนะครับทำไมต้องมี2แผ่น ทำให้สนามแม่เหล็ก2แผ่นเนี่ยแม่เหล็ก2แผ่นเนี่ย ทำให้เกิดการบีมบล็อกสนามแม่เหล็กไว้สนามแม่เหล็กก็จะเข้มข้นอยู่ในนี้พอแม่เหล็กตัดขดลวดขดลวดอยู่นิ่งๆเนี่ยขดลวด อันนี้หน้า17นะครับเอกสารอยู่ที่หน้า17ขดลวดอยู่นิ่งๆถูกสนามแม่เหล็กบล็อกเอาไว้ ถูกแผ่นเหล็กที่เป็นแผ่นเหล็ก ตัวนี้คือแม่เหล็ก แม่เหล็กแผ่นเหล็ก ความเข้มสนามแม่เหล็กตรงนี้ความเข้มสนามแม่เหล็กเนี่ยสูงมาก อยู่ๆมาตัดขดลวดได้ไฟฟ้ามาใช้งานเลย นะครับ อันนี้ก็หลักการให้เข้าใจว่ามันมีแม่เหล็กประกบหน้าหลัง บางทีอาจจะทับศัพท์นิดนึง ลองมาดูศัพท์นิดนึงนะ stud ก็คือน็อตที่มันเป็นเกลียวยาวๆยาว90 เซน100 เซนเลย2 เมตร3 เมตรอะไรเนี่ยมันจะมีขายเยอะแยะนะครับ stud นี้ใช้ขนาด12 มิล เกลียวละเอียดบอกเขามันจะมีเกลียวนิ้วกับเกลียวมิลเกลียวนิ้วกับเกลียวมิล คำว่า stator ก็คือส่วนอะไรก็ได้ที่อยู่นิ่งๆเขาเรียกว่า stator บางทีผมอาจจะทับศัพท์ไปนิดนึง โรเตอร์คือส่วนที่หมุน อะไรที่มันหมุนหมุนอย่างเช่นใบพัด แม่เหล็กอย่างเงี้ยลูกปืน ที่มันหมุนหมุนหมุนตลับลูกปืนเนี่ยเขาเรียกส่วนที่หมุนเขาเรียกว่าโรเตอร์นะครับ ส่วนที่มันอยู่นิ่งๆอย่างเช่นขดลวด โครงสร้างเขาเรียกว่า stator นะส่วนที่อยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวดูตำราแล้วโอ้ยงงไม่ต้องไปงงครับฟังผมอธิบาย ละเอียดกว่าฝรั่งอีก หน้า17นะครับ ต่อไปหน้า18อุปกรณ์ส่วนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นก็คือ ลูกปืนดุมรถ นะครับ กังหันที่เราจะมาใช้เรียนทำขนาด500วัตต์เนี่ยใช้ดุมรถเก๋งดีที่สุด เป็นของเก่าที่มีค่ามากได้รับมาตรฐาน ISO รถหนัก1ตันบรรทุกอีก1ตันมันแชร์น้ำหนักไปที่ล้อเนี่ยตั้ง500กิโลกังหันหนักไปถึง30กิโลสบายๆ ไม่ต้องไปออกแบบกึ่งลูกปืนอะไรให้วุ่นวายนะครับถ้าทำผิดจากที่ผมอธิบายสตังค์เพิ่มตังค์ทั้งนั้นเสียค่าใช้จ่าย ไปซื้อดุมรถ เก่าๆซื้อ เชียงกง ซื้อโตโยต้าหรือจะนิสสันหรือรุ่นไหนก็ได้ โตโยต้านะครับเยอะแยะท้องตลาด มันจะเป็น ซื้อดุมมือสองมาจากญี่ปุ่นเขาจะตัด รถที่ครบกำหนดวิ่งแล้วเนี่ยเขาจะตัดแยกเป็นชิ้นๆของยังดีๆยังปิ้งๆอยู่เลยนะครับ เอาดุมที่มันวิ่งตามเฉยๆบอกเขา ถ้าดุมที่มันเป็นเพลาขับคุณจะมือหมุนไม่ได้แต่ถ้าเป็นดุมที่วิ่งตามเนี่ยเวลาคุณเอามือจับเนี่ยมันจะหมุนได้แล้วคุณก็ถอดฝาดัมออกถอดเอาตัวเฉพาะแบริ่งก็คือลูกปืนออกมาใช้ประโยชน์เท่านั้นเอง ไอ้ฝาดำก็เอาไว้ marker ก็เอาไว้ mark ไอ้ รูแม่เหล็ก mark รูแม่เหล็กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไป mark รูที่จะเจาะใส่แท่น เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปชั่งกิโลขายอะไรก็ได้ซื้อยกชุดเลย ไปซื้อที่บางพลีหรือร้านขายของเก่าเชียงกงอ่ะชุดละ400 500แพงสุดไม่เกิน600ถ้าไปซื้อร้านของเก่าเนี่ยประมาณ200เองขายตามน้ำหนักนะครับ แล้วถอดออกมาก็จะรูปร่างแบริ่งครับลูกปืนจะมีแบบ4รู5รูแล้วแต่เราเลือก ถ้าคุณได้4รู คุณก็ เจาะแผ่นยึดแม่เหล็กเนี่ย4รูถ้าคุณได้แบบ5รู ก็ยึดแผ่นแม่เหล็กเนี่ยแบบ5รู เอาฝาดำเนี่ยไปให้เขาให้โรงกลึงเขาจะเจาะให้ตามรูเป๊ะ รู12มิลเนี่ยเขาจะเจาะ14มิลตามฝาดำนะครับแล้วเราจะประกอบอะไรเนี่ยง่ายสะดวก ถ้าทำผิดจากตำราเล่มนี้ งานเข้ายุ่งยากนะครับ ไอ้ประเภทคิดมากคิดเกินทำตัวแรกให้มันจบก่อนตัวต่อไปค่อยไปพลิกแพลง ทำตัวที่หนึ่งให้มันจบก่อน อันนี้ก็ ที่เล่ามาเมื่อกี้ก็จะเป็นเรื่อง ใบพัดเรื่องแม่เหล็กเรื่องโครงเหล็กเรื่องดุมรถนะครับ หน้า10เมื่อสักครู่เนี่ยหน้า18นะครับ ทีนี้ก็ เราจะมาเข้าเรื่อง โครงสร้าง ทั้งหมดเนี่ย จะเอาดุมจับได้ตรงไหนเอาใบพัดจับตรงไหน หางเสือจะยึดยังไงทั้งหมดขดลวดจะยึดยังไงมันอยู่ที่ โครงสร้างงานเหล็กตัวนี้นะครับถ้าอยู่ในซีดีรูปภาพก็อยู่ในหมวดโครงเหล็กหางเสืออะไรพวกนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว พูดต่อไปเลยไม่เป็นไร กว่าจะจบก็น่าจะ หลายวันอยู่นะครับ เปิดตำราหน้า19ครับทีนี้หน้า19เรื่องโครงเหล็กเลย ต่อด้วยเรื่องโครงเหล็ก เมื่อกี้ผมบอกแล้ว stator ก็คือส่วนที่อยู่นิ่งๆ top stator ก็คือส่วนที่อยู่นิ่งๆบนสุด top ก็บน นะครับเอาไว้สำหรับยึดแม่เหล็ก แผ่นไม่ใช่ยึดแผ่นขดลวด ดูในซีดีรูปภาพจะเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นออกมาแบบนี้ตัวนี้คือ hub ก็คือแบริ่งจุดหมุนแบริ่งลูกปืนที่เราถอดจากดุมรถเมื่อสักครู่เนี่ยมานะครับ รูนี้จะยึดแผ่นขดลวดบน รูด้านนี้จะยึดแผ่นขดลวดปีกขวามือเวลารูปใบพัดมันจะเป็นรูปทรงใบโพใช่ไหมครับ จะมีรูตรงนี้2อัน ข้างในจะประกอบไปด้วยขดลวดเยอะแยะเลยจะออกแบบ9ขด10ขดอะไรก็ว่าไปนะครับจะมี1รู2รู3รูนี่ด้านล่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสานี้จะตั้งดิ่งกับพื้นโลกนะตัว yaw bearing เนี่ยตัวปลอกเสาเนี่ยปลอกโครงมันเนี่ยนะ yaw bearing เนี่ย ปลอกตัวนี้ ยาวทั้งหมด12นิ้ว ใช้แป๊บเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับเดี๋ยวจะลืมพูด แป๊บตัวเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ใช้แป๊บ2นิ้วเลือกเอาอย่างหนาเลยคาดน้ำเงิน ความยาวทั้งหมดเนี่ย ความยาวทั้งหมดอ่ะ12นิ้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้ว2นิ้วคูณ2นิ้ว2นิ้วคูณ2นิ้วหนา5มิลหรือ6มิล อย่าไปประหยัดใช้3มิลอะไรทำเป็นโชว์ยกมือเดียวขึ้นนะครับเดี๋ยวพายุมาสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยมันต้องบวกน้ำหนักหลายๆอย่างด้วยความแข็งแรงด้วย เหล็กที่ก็ใช้เหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้วนี่ก็เหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้วนี่ก็เหล็กฉากคูณ2นิ้วคูณ2นิ้ว ตัวนี้เป็นดุมรถแบริ่ง เดี๋ยวพอถึงพูดเรื่องแบริ่งของจริงจะอธิบายอีกสลับซับซ้อนอีกนิดนึง ดุมยุโรปดุมมือสองยุโรป ดุมละ 5,000 ดุมญี่ปุ่นดุมละ 400-500 ใช้ดุมญี่ปุ่นเหลือเฟือแล้วครับนะครับ เปิดเอกสารหน้า19หัวใจทั้งหมดอยู่ที่4องศาตัวนี้ เสานี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเสา yaw bearing เนี่ยเสาบูมกังหันเนี่ยเสาที่จะสวมเข้าไปในหัวกังหันเนี่ยมันจะต้องตั้งดิ่งกับพื้นโลก แต่โครงเหล็กทั้งหมดเนี่ยโครงเหล็กตัวนี้นะครับกับดุมตัวนี้ แต่หน้าแปลนที่จะใช้ยึดแผ่นขดลวด แผ่นแม่เหล็ก แผ่นหน้าแผ่นหลัง แผ่นขดลวดใบพัด ทั้งหมดจะถูก ยกเชิดหน้าด้วย 4 องศาตัวนี้ เหตุผลก็คือ จะทำให้ ปลายใบพัดเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะ พอมันเชิด 4 องศาปั๊บเนี่ยปลายใบพัดเนี่ยมันจะห่างจากเสา นะครับยาวๆมาเนี่ยมันก็ห่างมันจะไม่งอตีเสา เหตุผลมีแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นกังหัน เล็กแค่ไหน จนถึงตัวใหญ่ๆ ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปอยู่บน ตัว generator ตัวใบพัดกังหันน่ะอย่างเขาค้อเพชรบูรณ์หัวไทรตรงนี้ อันนี้ตัวเล็กเด็กๆเมืองนอกเขาตัว 10 เมกะวัตต์ของเราแค่ตัว 2 เมกะวัตต์เล็กๆยังเล็กอยู่ ตัวใหญ่ก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป ทุกตัวจะต้องเชิดหน้า4องศา เชิดหน้า4องศา เหตุผลก็คือไม่ให้ปลายใบพัดมันตีกับเสา tower เท่านั้นเอง4ก็ได้5ก็ได้6ก็ได้ ดีที่สุดก็คือที่4องศา ถ้า5 6 7 8มันก็จะเชิดหน้าไปมากไป พอเชิดหน้ามากไปปุ๊บการรับลมก็จะ น้อย นะครับ พลังงานที่ได้ก็จะน้อย เดี๋ยวทำตามตำราเล่มนี้แล้วมันจะเชิดหน้า4องศาเอง อันนี้เอกสารอยู่หน้า19นะครับ ต่อไปก็ เอกสารหน้า20ครับ เปิดตามเลย เมื่อวานผม ไปมินบุรีไม่ได้บรรยายก็วันนี้เลยบรรยาย2เทปซ้อนเลย2วันซ้อนชดเชยนะครับ <coughs> ตัวนี้แป๊บตัวนี้ใช้แป๊บ2นิ้วนะครับ ใช้แป๊บ2นิ้ว เส้นผ่านกลาง2นิ้ว หนาคาดน้ำเงินเลย ไปซื้อร้านขายของเก่ามา ยาวแค่12นิ้วเอง ยาวมาซื้อมาเป็นท่อนมันก็ได้ แล้วก็มาตัดเอาให้ช่างเขาตัด หนูเชื่อมไม่เป็น ผมออกเหล็กไม่เป็น ไม่เป็นไร ไปร้านเหล็กดัดหน้าบ้านปากซอย บอกอ้าวตัดเหล็กชิ้นนี้ผมหน่อยยาว12นิ้ว เดี๋ยวก็ตัดแป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องไปซื้อไฟเบอร์ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องออกเครื่องเชื่อม คุณสั่งงานให้เป็น ไม่ยากนะครับ ขอให้เรารู้มีตำราอยู่ในมือ บอกเขาเนี่ยช่างผมอยากได้รู้แบบเนี้ยตัดตรงนี้ผมหน่อยยาว12นิ้ว เดี๋ยวก็ตัดให้แป๊บเดียว นะครับ แล้วก็เหล็กฉากมา เหล็กฉากก็ใช้เหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้ว ไปร้านขายของเก่าซื้อเหล็กฉากมายาวมาสักเมตร ท่อนละไม่น้อยกว่าเมตรหนึ่งเสร็จละได้กังหันตัวหนึ่งละ100 กว่าบาท ตัดเหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้ว เนี่ย2นิ้วคูณ2นิ้ว ก็จะได้มา1ชิ้น ไว้สำหรับยึดตัวบน ไว้สำหรับยึดตัวบนนี่ตัวบน นะครับเนี่ยอันนี้12นิ้ว300มิลนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัดทั้งหมด1ตัว1ชิ้น2ชิ้นชิ้นที่1นี่ชิ้นที่2อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยด้านขวางเนี่ย ให้ตัด4นิ้วครึ่ง นะครับตัด4นิ้วครึ่ง1ชิ้น แล้วเหล็กฉาก angle เหล็กฉาก2นิ้วคูณ2นิ้วเนี่ย ตัด 11 นิ้วครึ่งเนี่ย2ชิ้นก็จะมีชิ้นบนกับชิ้นล่าง ได้อีก2ชิ้น นะครับเนี่ยจะเป็น2ชิ้น ดูในรูปซีดีจะเห็นชัดเลยช่างที่ช่างกำลังตัดจุดนี้เว้าส่วนนี้ แล้วก็เว้ายึดส่วนนี้ ประกอบ2ชิ้นนี้เข้าหากันก่อน ทีนี้หัวใจทำยังไงมันถึงจะเชิดหน้า4องศา หัวใจมันอยู่ตรงนี้หัวใจอยู่ที่ C กับ D ดูในตำราเห็นไหมครับดูในเอกสารหน้า20หัวใจทั้งหมดทั้งปวงมันจะเชิดหน้า4องศาได้ก็คือ C กับ D วัดลงมา D เนี่ย13มิล ส่วน C นี่20มิล แล้วก็เว้าตามรูปร่างของแป๊บ2นิ้วตัวนี้ หรือไม่ก็ดูในตำรานี้เห็นไหมครับมันจะมีบอก A B C D E F เนี่ยเขาจะกำหนดอักษรให้หมดแล้ว อย่าง A เนี่ยความยาวเท่าไหร่ยาว11นิ้วครึ่งเห็นไหมครับนี่เขาเขียนไว้11นิ้วครึ่ง นะ11นิ้วครึ่ง B เท่าไหร่ B คือส่วนนี้ B ก็วัดไปฟุบมาปุ๊บ ยาวเท่าไหร่แล้วก็เอาแป๊บตัวเนี้ยโค้งตามคุณก็เจียส่วนต่างที่เราไม่ต้องการทิ้งมันก็จะเข้ารูปทรงกับไอ้กระบอกแป๊บ2นิ้วเราพอดีเลย นะครับไม่ยากง่ายเอารูปนี้ให้ช่างดูช่างร้องอ๋อเลย เดี๋ยวเขาเชื่อมค่าแรงทำเชื่อมตัวนี้กับเชื่อมหางเสือ 400-500 บาทสบายๆคุณไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรเลย ซื้อแต่เหล็กวัสดุไปให้เขาเดี๋ยวเขาเชื่อมแข็งให้เรียบร้อยเลยครึ่งวันเสร็จ อาทิตย์หนึ่งก๊อปปี้ได้ขึ้นจิกก๊อปปี้ได้50โครง อาทิตย์หนึ่ง50 ถึง 70โครงได้เลย ผมขายได้เป็นปีนะครับปีหนึ่งทำ2ครั้ง เป็นเรื่องง่ายมาก เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบจะอธิบายอีกทีว่าจะเอาแต่ละชิ้นมาประกอบยังไงดูในซีดีจะเห็นช่างเขาเอาแต่ละชิ้นเนี่ยคว่ำลงในแผ่น เหล็กพื้นเหล็กแล้วก็หนุนด้วยเหล็กกล่อง ขนาด1นิ้วนะครับมันจะทำให้หมดยกขึ้นแล้วก็ประกอบชิ้น ยึดแผ่นขดลวดด้านบนด้านล่างยึดชิ้นเหล็กยาว11นิ้วครึ่ง2ชิ้นเนี่ยแล้วก็ชิ้นที่จะจับขดลวดตัวนี้ พร้อมกับ ดุมรถก็คือฮับแบริ่ง นะครับ ขออภัย อันนี้ก็ลักษณะโครงสร้าง ทีนี้ จากดุมตัวเนี้ย เราจะยึด จากบูมจาก center ของยอตัวเนี้ยมาผ่าน จะมาถึง center ของดุมตัวเนี้ย ระยะแค่ไหน เปิดเอกสารหน้า21ครับ เอกสารหน้า21 เห็นไหมครับเขาว่าจาก center บูมเสามาเนี่ย5 นิ้ว นะ กังหันชนิดนี้จะเป็นกังหันชนิดหมุนตามเข็มนาฬิกาถ้าคุณจะทำแบบทวนคุณก็ย้ายชุดนี้มาอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งใบพัดก็เหลากลับอีกด้านหนึ่งมันก็จะหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าใครยัง ไม่เคยมีประสบการณ์ก็ทำตามตำราเล่มนี้ไปก่อน ง่ายครับไม่ได้ยากไม่ยากเลย ทำกับข้าวยากกว่า ให้ผมไปทำกับข้าวเนี่ยผมทำไม่เป็น คนทำกับข้าวมาทำกังหันแข่งกับผม ก็สู้ผมไม่ได้เพราะผมทำมาหลายตัวทำมาเยอะ เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกัน ทุกอย่างหัดได้ฝึกได้ถ้าคุณตั้งใจทำนะครับวัดมา5 นิ้วนะไซส์อื่นมันก็จะโตขึ้นพอโตขึ้น center จุดหมุนเนี่ยมันก็จะเลื่อนเป็น5 นิ้วครึ่ง6 นิ้ว7 นิ้ว8 นิ้วหน้าท้ายๆมันจะมีหน้าท้ายๆประมาณหน้า59 60 61อะไรเนี่ย ไซส์ใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตร 60 เซน center ตัวนี้ห่างต้อง8 นิ้วเนี่ย เห็นไหมครับไซส์นี้ก็โตเท่านี้พอคุณเป็นคุณอยากทำไซส์ใหญ่ขึ้นทุกอย่างก็ขยายตามอัตราส่วนขยายตามสเกลอัตราส่วนนะครับ เนี่ยรูปร่างมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าดุมคุณจะใช้แบบไหน เนี่ยจุดหมุนจากจุดนี้มานี่5 นิ้วนะครับรูปร่างหน้าตาอันนี้ขึ้นอยู่ว่าลักษณะดุมว่าคุณไปเลือกเอาดุมชนิดไหน ขอให้เป็นดุมรถนะครับง่ายสุดประหยัดสุดถูกสุดและ ไปอู่คนรู้จักก็ได้ ไปขออะไร บางทีเนี่ยล้อรถเนี่ยซัวขับเคลื่อนล้อหลังมันเป็นล้อหน้า บางทีล้อหน้าไปชนอะไรมาลูกปืนแตกเนี่ย เวลาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนคู่เลยเปลี่ยนสองข้างเลยซ้ายขวา ถ้าคนที่เขา ไม่มั่นใจความปลอดภัยเนี่ยเขาจะเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนคู่เพราะฉะนั้นอีกดุมหนึ่งมันจะเหลือทิ้งเฉยๆเพราะฉะนั้นอู่ก็ ถ้าอู่เขาให้คืนก็คืนไปถ้าอู่เขาเก็บไว้ไปขอซื้ออู่ก็ได้หรือรู้จักกันไปขอก็ได้ฟรีๆนะครับ จบเรื่องโครงเดี๋ยวพอถึงขั้นตอนประกอบชิ้นงานจริงๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เมื่อกี้หน้า11แล้วนะต่อไปหน้า22ครับหน้า22ดูในซีดีจะมีงานโครงเหล็กจะเข้าใจง่ายเลยแล้วพอดูในตำราผมอธิบายเนี่ยง่าย หน้า22นะครับ แผ่นเหล็กที่ใช้ติดแม่เหล็กเนี่ยอย่างน้อยหนา8 มิลนะครับ9 มิลก็ได้10 มิลก็ได้ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย แต่จะมีผลดี แต่จะดีมีผลดี ใช้ดุมล้อ4 รูหรือ5 รูก็ได้นะครับเขียนไว้หัวกระดาษเลยเปิดมาหน้านี้ปุ๊บเขียนเลยแผ่นเหล็กหนาไม่น้อยกว่า8 มิล นะครับจะใช้4 รู6 รูก็ได้ ทีนี้ตัวเลขที่เขาบอกว่าต้องใช้แผ่นเหล็กโตเท่านี้นี่ยังไม่ต้องไปเชื่อเขาเพราะเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับ การพันขดลวด แต่สามารถ ตัดเลยสั่งถ้าคุณอยากจะสั่งตัดก็ตัดได้นะครับที่12 นิ้ว ครึ่ง นะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง12 นิ้วครึ่งแล้วก็เอาดุมรถ เอาฝาดุมฝาดำที่ครอบผ้าเบรก เอาฝาดำตัวนั้นไปให้โรงกลึงด้วยโรงกลึงเขาจะทำการกลึงรูให้เราถ้าเป็น4รูก็กลึง4รูแล้วก็รูกลึงรูกลางให้ด้วย กลึงรูกลาง ทำเหมือนกัน2แผ่น นะครับ ตอนนี้เราก็แต่เรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องติดรัศมีแม่เหล็กเนี่ยขยับเข้าขยับออกเท่าไหร่ แต่ให้ติดให้ถูกไว้ก่อนก็อาจจะติดไว้ก่อนยึดรูใดรูหนึ่งเป็นหลัก นะครับยึดรูใดรูหนึ่งเป็นหลัก แล้วใช้แบบแผ่นไม้ protractor หรือจะเป็นแผ่นองศาแบบ360องศาก็ได้วัดไปทีละ30องศาแบ่งไป แผ่นวงกลมเนี่ยมันเท่ากับ360เราจะติดแม่เหล็ก12ชิ้นก็เอา12หาร12 3เป็น36ก็ช่องละ30องศา ช่องละ30 30 30เห็นไหมครับมันจะได้90จะได้สมมติเราติด บวกแผ่นต่อไปก็เราก็ติดลบบวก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 ลบ อีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนกันอีกแผ่นหนึ่งก็ติดบวกลบบวกลบบวกลบเหมือนกัน เดี๋ยวเวลาเอา2แผ่นมาประกบกันเนี่ย ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูดกันเอง ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันผลักก็แค่ หมุนไป90องศาเห็นไหมครับหมุนมา90องศาเนี่ย มันจากขั้วบวกก็จะกลายเป็นขั้วลบแล้ว จากลบมันก็จะกลายเป็นบวกเห็นไหมครับไม่ต้องไปซีเรียสถ้าได้4รูนะแต่ถ้าเคสกรณี5รูได้5รูมาได้ดุม5รูมาเนี่ย ถ้าได้ดุม5รูมาเดี๋ยวผมหาแผ่น5รูก่อน กรณีที่คุณได้แผ่นได้ดุมรถแบบ5รูมาเนี่ย คุณจะเอารูใดรูหนึ่งเป็นหลักก็ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นให้ดู เห็นไหมพอมาวัดมา90เนี่ยมันไม่มีรูแล้ว คุณเอารูใดรูหนึ่งเป็นหลักเสร็จแล้วคุณก็ติดแม่เหล็กฝั่งนี้เป็นบวก เอาดุมเอาแผ่นแม่เหล็กอีกมาแผ่นหนึ่งมาเอารูใดรูหนึ่งเหมือนกัน เริ่มต้นที่0องศา แล้วแบ่งไปอีก30นี่นะ เอาแม่เหล็กบวกติดฝั่งนี้ก่อน พอแผ่นที่2คุณเอาขั้วลบไปติดแล้วรูตรงนี้มันจะตรงกันแล้วแม่เหล็กชิ้นอื่นๆเนี่ยมันก็จะตรงกันไปหมดนี่กรณี5รูนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสติดผิดก็สกัดออกมาติดใหม่ไม่เสียหายหล่อเรซินใหม่เดี๋ยวอันตอนหล่อเรซินขดลวดเดี๋ยวว่ากัน นะครับอันนี้ ถ้าในซีดีรูปภาพคุณจะเห็นผมเอาปากกาเคมีเขียนบวกลบบวกลบลบเนี่ยเกิดจากการติดแม่เหล็กตัวนี้นะครับ นี่ก็แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กที่ต้องให้เขากลึงนะครับเสียค่ากลึงไปให้โรงกลึงเขากลึงมันจะได้กลมจะได้เสถียรจะได้ น้ำหนักไม่ balance หนีศูนย์เดี๋ยวถ้า แผ่นเหล็กก็ไม่ได้ศูนย์ใบพัดก็ ไม่ balance โอ้โหทีนี้กังหันสั่นยังกระเจ้าเข้าเลยเวลามันหมุนแล้วเนี่ยสั่นยังกระเจ้าเข้าเพราะ ไปจ้างเขากลึงนะครับ2แผ่น ค่ากลึงแล้วแต่โรงกลึง ถ้างานเขาไม่เร่งมันก็ราคาถูกถ้างานเขาเร่ง ถ้างานเขามีแล้วเราไปเร่งเขาแพงมหาโหดงั้นเราต้องไปร้านโรงกลึงที่ อย่าไปเร่งเขาบอกเสร็จเมื่อไหร่ก็โทรตามนะครับ โอเคนะใช้แผ่นเหล็ก8มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย12นิ้วครึ่งแล้วเดี๋ยวไปให้เขากลึงออกมิล2มิลเวลาใช้แก๊สตัดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่กลม ก็ให้เขากลึงให้กลึงบอกกลึงออกให้กลมพี่เหมือนกัน2แผ่นแค่นั้นแหละครับโรงกลึงเขารู้แล้วก็เอาฝาดำไปด้วย ฝาดำเดี๋ยวตอนถอดดำผมอธิบายรอบนึง บอกกลึงวงในให้เหมือนฝาดำเลยเดี๋ยวช่างเขาจะบอกโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับไม่มีอะไรมากหน้า22อ่ะ จะเห็นไหมเราพร้อมจะกลึงเหล็กแล้วก็กลึงเราพร้อมจะติดแม่เหล็กแล้วก็ติด แต่ส่วนระยะจะขยับเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องขดลวด พอได้รู้เส้นผ่าศูนย์กลางขดลวดปั๊บเราก็จะรู้ระยะที่จะใช้ติดแม่เหล็กและรัศมี นะครับพร้อมมาไหนก็ทำไว้ พอทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เอามาประกอบปุ๊บจะได้กังหันหนึ่งตัวเลยไม่ต้องไปกังวลว่าทำแบบนี้เราจะไปเข้ากับตัวนู้นได้ไหมตัวนู้นจะเข้ากับตัวนี้ไหมไม่ต้องทุกอย่างออกแบบไว้ลงตัวหมดนะครับ อ่ะดูหน้า23นะครับดูต่อที่หน้า23ทีนี้ อันนี้เขาพูดเรื่องแบบหล่อขดลวด ขดลวดแต่ละขดแต่ละขดนี่มี9ขด10ขด12ขดอะไรก็แล้วแต่ แต่ละขดมันเป็นไม่เป็นมันก็เป็นอิสระต่อกันพอเราสายไฟมาเชื่อมหัวแรงบัดกรีเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันขยับได้ทำยังไงเรา cable tie รัด แล้วก็หล่อด้วยเรซินเรซินก็คือพลาสติกเหลว มันจะมีแบบ ไม่ใช่แบบหล่อ กรอบรูปวิทยาศาสตร์นะครับเป็นแบบหล่อไฟเบอร์หล่อเรือหล่อรถหล่ออะไรเนี่ยทำกันชนรถนะฮะ ก็จะเป็นพลาสติกเหลวเดี๋ยวในซีดีจะเห็น อันนี้เป็นแบบหล่อตัดตัวเลขตามนี้เลย24นิ้วนะครับ24นิ้ว ยาว24นิ้วคูณ24นิ้ว ใช้ไม้อัดหนา ใช้ไม้อัดหนา20มิลเลย18ถึง20มิล ใช้ทั้งหมด3แผ่น จะมีแผ่นรองล่างแผ่นใดแผ่นหนึ่งก็ได้แล้วตัวเลขนี่ใช้กลางตามนี้เลยกลางวงเวียนตามนี้เลยกลางวงเวียนแล้ว ขีดวงกลมเลยขีด ทำเป็นรูปใบโพธิ์3ใบเลยตัวนี้ก็จะเป็นรูสำหรับยึดน็อต กับตัวโครง ปีกด้านซ้าย ทำแบบหล่อเลยดูในซีดีจะเห็น มันจะหนา20มิลแล้วเอาขดลวดมาวางในนี้ แล้วก็หล่อเรซินพลาสติกเหลวพอผสมกับตัวเร่งแข็งเสร็จปุ๊บเทหล่อทิ้งไว้30นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็คาแบบไว้1คืนเนี่ยเช้ามาแข็งเป๊กเลยค้อนทุบ3ชั่วโมงกว่าจะทุบได้นะครับ นี่ผมเขียนว่าตัวเลขใช้ตามเอกสารแล้วก็ตัดตามแบบเลยฉลุ ฉลุเป็น taper หน่อยนะครับเวลานั้นเวลาฉลุก็ฉลุให้มันเฉียงๆหน่อยเวลายกขึ้นจากแบบอ่ะจะได้ยกขึ้นง่ายๆนะครับ อย่าลืมทาจาระบี ต้องทาจาระบี ลูกปืนล้อที่แบบไม่เหนียวอ่ะไม่ยืดนะครับทาชโลมไม่ทั่วเลยแล้วไปตากแดดไว้ จาระบีมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้แล้วเวลาถอดแบบพิมพ์ออกเนี่ยถอดแบบขดลวดเนี่ยจะออกง่ายนะครับ แผ่นนี้จะใช้ทั้งหมด3แผ่น นะครับ แผ่นรองพื้นแล้วก็แผ่นที่เราฉลุขอบ แล้วก็มีอีกแผ่นบนแผ่นเรียบเอาไว้สำหรับปิดหลังจากที่เราหล่อแล้วเนี่ยต้องมีแผ่นบนปิด ทับมันก็จะเรียบ ส่วนเกินมันจะเหมือนขนมทองม้วนอ่ะส่วนเกินมันจะไหลออกด้านข้างเนี่ยส่วนเกินมันจะทะลักออกด้านข้างนะครับทะลักออก แล้วดูในซีดีจะเห็น มีเรซินส่วนเกินจะทะลักออกแล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่ที่แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้อัด เป็นไม้อัดแบบนี่เป็นไม้อัดแบบ พอคุณเทเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแผ่นขดลวดนี้ก็จะเกิดวงกลมไว้สำหรับให้ รู stud เนี่ยที่คุณไปกึงดุมรถมาเนี่ยสี่รูเลยเนี่ยมันลอยไปหมุนหมุนหมุนได้ขดลวดก็จะอยู่นิ่งๆกับที่ นะครับดูตามแบบไม่ยาก อันนี้คือแบบหล่อไม้อัด เสร็จแล้วก็ยิงหน้า24ต่อไปหน้า24นะครับเมื่อกี้23เสร็จแล้วก็ยิงสกรู ตะปูเกลียวยิงตะปูเกลียวยึดให้แน่น ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน นะครับเป็นช่างแล้วเจาะไกไว้ได้เอาตะปูเอา เหล็กอะไรก็แย่ มันจะได้ ไม่ดิ้นหนี ถ้าดูในเห็นในซีดีผมจะมีเหล็กหนักๆเอาอิฐบล็อกก็ได้ของหนักๆอะไรก็ได้ทับ วางไว้มันจะค่อยๆกด พลาสติกเหลวมันจะเหมือนแป้งเปียกอ่ะมันก็จะค่อยๆซึมส่วนที่เกินมันจะทะลักออก หาของหนักๆทับ ผมก็จะใช้ แล้วแต่ใช้แท่งเหล็กใช้อิฐบล็อกใช้อะไรที่มีของหนักๆวางทับไว้ ประมาณ30นาทีแล้วก็แกะแบบออก เอามากรีดส่วนเกินทิ้ง ขอบส่วนเกินเหมือนขนมทองม้วนนะครับกรีดส่วนเกินทิ้งแล้วก็ปล่อยเขาอยู่นิ่งๆอยู่ในแบบอีกทีนึงอันนี้ก็คือแบบนะครับ เดี๋ยวฉลุออกมา แล้วก็ยึด แล้วก็อย่าลืมทำ เจาะเป็นช่องสำหรับให้สายไฟออกด้วยนะครับเดี๋ยวจะลืม แล้วแต่เนี่ยอย่างรูปนี้ฝรั่งก็ทำเอาขึ้นมาข้างบน หรือจะทำออกด้านข้างก็ได้ไม่เป็นไรผมทำออกด้านข้างสะดวกเวลาทำงาน นั้นเมื่อกี้เรื่องเป็นเรื่องไปเมื่อกี้เรื่องแบบหล่อขดลวด เรื่องหล่อเรซินขดลวด ทีนี้วันนี้ก็ หน้า25หน้า25นะครับหน้า25เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่อง ฟอร์มพันขดลวดหรือแบบพันขดลวดกัน เดี๋ยวต่อเทปหน้าแล้วกันนะครับต่อเทปหน้า